สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เขามีความน่ารักน่ารักมาฝากอีกแล้ว นี่เลยค่ะ วันนี้มีช้อนตะเกียบของน้องๆ หรือว่าเราก็ใช้ได้นะคะ เป็นแบบว่าตักขนมตักไอติม ชงกาแฟอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าน่ารักขนาดไหน เริ่มจากชุดแรกเลยนะคะ เอาน้องไมเมดีกว่า ชุดแรกเป็นของน้องไมเมนะคะ เรามาแกะข้างใน อันนี้เริ่มจากเป็นตะเกียบเลยนะคะ ฟึบ อุ๊ย น่ารัก นี่ค่ะ สีชมพูก็เอาออกมาแบบนี้นะคะ ก็สามารถเก็บเข้าไปข้างในได้ อันนี้รู้สึกจะเปิดได้นะคะ อ้อ นี่ไง สามารถล้างทำความสะอาดได้นะคะ เปิดได้ เก็บได้เริ่มจากชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้เป็นช้อน นี่ค่ะ ช้อนก็ โอ้ เขามีฝาปิดมาให้เนาะ ไว้สำหรับพกพานะคะ ได้ดีเลยค่ะ นี่ ก็ขนาดประมาณขนาด อุ๊ย หนามากเลยอะ ถ้าหากว่าเรามาทำเป็นช้อนเด็กนะคะ มีความรู้สึกว่าแบบไม่บาดปากน้อง ไม่บาดปากน้อง ดีเลยค่ะ แล้วตักไอติมก็ โอ้ น่ารัก ไอติม เหมาะค่ะ เหมาะ อันนี้จะเป็นช้อนนะคะ อันนี้เป็นส้อม นี่เห็นลางๆว่าเป็นส้อมนะ เป็นเซ็ตของเขาเลยนะคะ 3 ชิ้นนะคะ ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ก็เป็นของญี่ปุ่นหมดเลยนะ เป็นของจากร้าน100 เยนนะคะ ลายเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าข้างในน้องเขาเป็นส้อมนะ นี่ค่ะ ขนาดก็ขนาดนี้ หนาค่ะ หนาค่ะ หนาจริงๆ แบบว่า เนี่ย พยายามงอแล้วนะคะ คือแบบ สู้แรงไม่ไหวจริงๆค่ะ ชึบ เรามาดูลายต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ลายต่อไปเป็นลายน้องคิตตี้ แต่ว่าอันนี้เขาไม่มีส้อมนะ เขายังตามหาส้อมไม่ได้เลยนะ ก็เลยเอาคิตตี้กับช้อน ตะเกียบกับช้อนมาให้ดูก่อนนะคะ น้องคิตตี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย เช่นเดียวกันค่ะ เอาออกได้ เอาเก็บได้นะคะ เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าแตกต่างกันตรงลายนะ เรามาดูช้อนกัน อ๋อ ข้างหลังเขาจะเป็นสีขาวๆ แล้วก็มีลายเส้น บอกไว้ นี่นะคะ แกะเหมือนกันค่ะ นี่ เรานะคะ ส่วนตัวเราว่าสำหรับพกพาดี สำหรับพกพาดีเลยค่ะ คือมีฝาปิดอย่างนี้นะคะ สำหรับพกพาไปปิกนิกไปไหนมาไหน สะดวกค่ะ หมดแล้ว วันนี้มีของน่ารักน่ารักเพียงเท่านี้ เดี๋ยววันไหนมีอะไรน่ารักน่ารักอีกจะเอามาแชร์กันนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย